สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้องรถขายรถอีกแล้วนะคะ วันนี้มากับเจ้าแบรนด์หลักแบรนด์ตลาดเลยเป็น Toyota Hilux Revo นะคะ คันนี้ตัว 2.4 Entry นะคะ รถปี 2020 นะคะ มาก่อนใคร ราคาปกติอยู่ที่ 565,000 นะคะ วันนี้เปิดราคาพิเศษสุดๆกันไปเลยนะคะ รถอยู่ที่บางแคนะคะ ถนนกัลปพฤกษ์บางแค ใครมาไม่ถูกยังไงโทรสอบถาม มาได้ที่เบอร์โทร 0991519793 นะคะ คันนี้เป็นกระบะเกียร์ออโต้นะคะ มีแคลิบอยให้พร้อมนะคะ ลูกค้าเอาไปใช้งาน ขนของขนผ้าเสื้อผ้าอะไรไม่เปียกไม่แฉะนะคะ คันนี้ ได้เกียร์ออโต้เลยสาวๆท่านใดนะคะ อยากได้กระบะไปใช้งานนะคะ เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ภายในสวยนะคะ อันนี้คือสภาพรถเพิ่งเข้านะคะ ยังไม่ได้เก็บงานใดๆนะคะ พวงมาลัยก็เป็นมัลติฟังชันนะคะ คันนี้มาอยู่ที่ 180,000นะคะ หน้าจอก็เป็นตัวใหม่แล้ว เพราะว่าเป็น ได้ตัวหน้าหมูป่าแล้วนะคะ ตามคอนโซลต่างๆ ไม่มีร่องรอยขูดขีดจากการใช้งานนะคะ อันนี้เพดานสะอาดสะอ้านนะคะ สะอาดสะอ้านไม่มียันหรืออักขระใดๆนะคะ เบาะก็ยังสวยอยู่นะคะ นี่เจ้าของเก่าดูแล คันนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจซื้อสดจัดไฟแนนซ์นะคะ สามารถทักหาน้องรถขายรถได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ ราคาปกติอยู่ที่ 565,000 นะคะ วันนี้น้องรถให้ราคาพิเศษอยู่ที่ 525,000 เท่านั้นนะคะ อยากได้คันนี้ไปใช้งานนะคะ ได้ตัวรีโว่ยกสูงหน้าหมูเกียร์ออโต้ปี 2020 นะคะ เข้ามาดูมาชมกันได้ที่รถบ้านเฮงเฮงเฮง2นะคะ มาไม่ถูกก็โทรสอบถามมาที่เบอร์โทร 0991519793 นะคะ ทางเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทั่วประเทศเช่นกันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องรถขายรถด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ